สวัสดีค่ะ เราจะมาพูดเรื่องการขอ username password แล้วก็ของ e-filing สรรพากร e-filing ของกรมพัฒน์ ก็ด้วยความที่แบบเปิดบริษัทวันนี้นะ วันที่ ยี่สิบสี่ เราก็อยากได้ เราก็แบบพอปุ๊บได้ Tax ไอ ดี เราก็รีบแบบ สมัคร แต่ของกรมพัฒน์อะจะง่าย เพราะว่ามันสมัครอยู่แล้วแค่เราขอแค่แบบ ตั้งรหัส อ่า password เข้าไป แล้วยืนยันอีเมลอะจะง่าย แต่สรรพากรน่ะ คือ อ่า ต้องสมัครใช้เอกสารแนบ แล้วคราวเนี้ยปกติอะสมัครให้ลูกค้าก็จะมีแค่ พอ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องของกรรมการ ไอ้เราก็แบบตื่นเต้น เคยทำแต่แค่เนี้ย ก็รีบขอไง แล้วก็ ขอไป แล้วก็บัตรประชาชน แล้วก็เซ็นไป นู่นนี่นั่น แล้วก็รอนะ สักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่สรรพากรโทรมาตกใจ เขาบอกบริษัทนี้บริษัทนี้ไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย เราบอกใช่ค่ะ เขาบอกเขาเสิร์ชหาใน ในกรมพัฒน์อะไม่เจอ เราบอกอ๋อ วันนี้เราเพิ่งสมัครไป เพิ่งไปจดทะเบียนมา เขาก็เลยบอกว่ามันยังไม่ถึง สิบห้า วัน ก็คือระบบกรมพัฒน์อะยังไม่ขึ้น ก็เลยหาไม่เจอ ดังนั้นขอขอหนังสือรับรองบริษัทหน่อยได้ไหม ก็เพิ่งรู้นะเนี่ย <chuckles> นึกว่าแบบ ทำได้เลยอะไรประมาณเนี้ย ก็แบบ ต้องแนบหนังสือรับรองบริษัทไปด้วยนะ ถ้าใครแบบ เพิ่งจดวันนี้ แล้วก็อยากได้ user password ของสรรพากรวันนี้ ดังนั้นคุณอย่าลืมแนบหนังสือรับรองบริษัทไปด้วยนะคะ อันนี้คือความรู้ใหม่ ปกติก็ใช้แค่ พอ ศูนย์หนึ่ง บัตรประชาชน บัตรประชาชนกรรมการ แค่นั้นเอง โอเค สรรพากร อย่าลืมนะ หนังสือรับรองบริษัท แต่กรมพัฒน์ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาสมัครไว้แล้ว แค่ไป ตั้งรหัส เอ่อ password แค่นั้นเอง ความเล็กน้อยมาฝากกัน บริษัทเปิดใหม่ก็อย่างนี้แหละ ใจร้อนไปนิดนึง เดี๋ยวมีอะไรก็แบบ ความรู้อะไรเนาะแบบที่เราไม่รู้มาแบ่งปันกัน เนาะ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 ไปแล้ว บ๊ายบาย